เพจ Autolife Thailand รายงานว่า Mitsubishi Motors ประเทศไทยตัดสินใจปิดฉาก Mitsubishi Mirage Eco Car คันแรกของ Mitsubishi ประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หลังขายมานานกว่า สิบสาม ปี ซึ่ง Mirage เองเปิดตัวในไทยเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทั้งนี้โรงงาน Mitsubishi ได้หยุดรายการผลิต Mitsubishi Mirage ตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คงไว้แต่การผลิต Mitsubishi Attrage รถยนต์ Eco Car สี่ ประตูที่ใช้พื้นฐานเดียวกันกับ Mirage ที่ยังคงทำตลาดต่อไปทั้งในประเทศและส่งออกต่างประเทศ แต่ว่าปรับเครื่องยนต์ให้ผ่านมาตรฐานยูโร หก สำหรับการยกเลิกการผลิตและจำหน่าย Mitsubishi Mirage เกิดขึ้นจากตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป ประเทศไทยได้ประกาศใช้มาตรฐานมลพิษระดับยูโร หก ซึ่งจะมีผลกับอัตราภาษีสรรพสามิตรถยนต์ ที่จะคิดตามค่าการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่า ซี โอ ทู จากเดิมที่ Mitsubishi Mirage เสียภาษีสรรพสามิตร้อยละสิบสี่ ตามสิทธิภาษี Eco Car เฟสหนึ่ง ปรับเป็นร้อยละสิบเจ็ดถึงสามสิบสี่ ขึ้นอยู่กับการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งปัจจุบัน Mitsubishi Mirage ผ่านมาตรฐานไอเสีย Euro ห้า ส่งผลให้ราคาจำหน่าย Mitsubishi Mirage ต้องปรับขึ้นไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น บาท ทำให้เป็นเรื่องยากสำหรับการแข่งขันในสถานการณ์ปัจจุบัน โดย Mitsubishi Motors ประเทศไทยตัดสินใจยกเลิกการผลิต Mitsubishi Mirage ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า Mitsubishi Mirage ก็จะถูกยุติการจำหน่ายอย่างเป็นทางการ ทั้งในตลาดประเทศไทยประมาณไตรมาสแรกของปี ส่วนตลาดส่งออกได้ยุติมาระยะหนึ่งแล้ว อย่างไรก็ตามในภาพใหญ่การปิดฉากของ Mirage ก็ยังสะท้อนทิศทางอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยที่กำลังเข้าสู่จุดเปลี่ยนผ่านจากยุคอีโคคาร์สู่ยุคยานยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบ โดยภาครัฐและเอกชนต่างก็เร่งปรับตัวเพื่อรองรับการลงทุนใหม่ การย้ายฐานการผลิตและการแข่งขันจากผู้เล่นรายใหม่ในตลาด อี วี